大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า长 长อยู่ใน HSK 2 แปลว่า ยาว หรือ นาน เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 她的头发很长她的头发很长ผมของเขายาวมาก และตัวอย่างที่ 2 我等了很长时间，他怎么还没来？我等了很长时间，他怎么还没来？ฉันรอมานานมาก ทำไมเขายังไม่มา
แล้วกลับมาพบกับ HSK 6วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน